สำหรับวันนี้ หลวงพ่อจะได้น้อมนำเอาธรรมะ เรื่องอินทรีย์ห้าประการ มาบรรยายถวายความรู้แด่ท่านครูบาอาจารย์ ตลอดถึงลูกพระลูกเณรลูกศิษย์ทั้งหลายพอสมควรแก่เวลาคำว่าอินทรีย์แปลว่าความเป็นใหญ่ คือหมายความว่าการที่ ผู้ปฏิบัติธรรมทั้งหลาย จะได้ บรรลุสมาธิสมาบัติ อริยมรรคผลนั้น ต้องอาศัยการ ปรับอินทรีย์ให้เท่ากันให้สม่ำเสมอกัน จึงจะสามารถ บรรลุสามัญญผลนั้นได้ แต่ถ้าว่า อินทรีย์ทั้งห้าประการไม่สมดุลกันไม่สม่ำเสมอกัน โอกาสที่จะได้บรรลุสมาธิสมาบัติอริยมรรคอริยผลนั้น หาได้น้อยหรือไม่สามารถที่จะบรรลุเลย เหตุนั้นเพื่อเป็นการเตรียมตัวแต่เนิ่นๆเพื่อว่าเราทั้งหลายจะได้ปรับอินทรีย์ทั้งห้าประการนี้ให้สม่ำเสมอกันให้สมดุลกัน จึงขอปรับความเข้าใจในการ เรื่องอินทรีย์ทั้งห้าประการดังกล่าวต่อไปนี้ อินทรีย์นั้นมีอยู่ห้าประการคือหนึ่งศรัทธา สองวิริยะสามสติสี่สมาธิ ห้าปัญญา หนึ่งศรัทธาเป็นใหญ่ในความเชื่อ สองวิริยะเป็นใหญ่ในความเพียร สามสติเป็นใหญ่ในการระลึก เป็นใหญ่ในการปกครองรักษาจิตไม่ให้ประมาทเลินเล่อเผลอสะเพร่า สติเป็นสภาวะธรรมที่ทำให้เกิดความรอบคอบ ไม่ให้หลงไม่ให้ลืม สามารถระวังจิตรักษาจิต ไม่ให้กำหนัดไม่ให้หลงไม่ให้มัวเมา ในสิ่งที่เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัดในความหลงในความมัวเมา และสตินี้มีหน้าที่รักษาจิต ไม่ให้ขัดเคืองในอารมณ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความขัดเคือง สติมีหน้าที่ ละอกุศล บำเพ็ญกุศล ให้มีขึ้นในขันธสันดานสี่สมาธิเป็นใหญ่ในการทำใจให้ตั้งมั่นอยู่ในอารมณ์เดียว ห้าปัญญาเป็นใหญ่ในการ รอบรู้ในกองสังขาร วิธีปฏิบัติ ในอินทรีย์ห้าประการนั้นดังนี้คือ ปรับปรุงอินทรีย์ห้าให้สมดุล ให้สม่ำเสมอกัน คือให้สมาธิกับความเพียรเท่าเท่ากัน ศรัทธากับปัญญาเท่าเท่ากัน ถ้าสมาธิกล้าความเพียรหย่อนจะตกไปในถีนมิทะ ตกไปในโกสัสสะ เพราะว่าสมาธิก็เป็นไปในฝักฝ่ายแห่งถีนมิทะและโกสัสสะ เราจะสังเกตได้ว่าคนที่มีสมาธิมากส่วนมากนั้นจะ ถีนะเข้าครอบงำได้ง่าย เวลาเราเดินโยกมอยู่ก็ดีนั่งสมาธิก็ดี ผู้ที่มีสมาธิสูงสูงนะ ส่วนมากจะถูกถีนมิทะเข้าครอบงำ นอกจากนี้ผู้ที่มีสมาธิมากสมาธิกล้า ส่วนมากจะตกไปในโกสัสสะคือความเกียจคร้านคือไม่กระสับกระเฉงในการทำความเพียร เราจะสังเกตได้ง่ายๆคนที่มีสมาธิมากมีสมาธิกล้า เดินจงกรมก็ไม่อยากเดิน มานั่งสมาธิส่วนมากจะนั่งสมาธิมากกว่าอย่างอื่นแล้วเวลาเรานั่งสมาธิแล้วออกจากสมาธิมาก็ไม่อยากเดินจงกรม อยากนั่งอยู่อย่างนั้นตลอดไป เพราะเหตุไรถึงเป็นอย่างนี้เพราะว่าสมาธิยังกล้าอยู่สมาธิยังสูงอยู่ การที่จะลุกไปเดินจงกรมนั้นก็ลำบากลำบนเพราะว่าหนึ่งในขณะนั้นจิตยังเป็นสมาธิอยู่ยังไม่คลายจากสมาธิเต็มที่ และนอกจากนี้ ก็เป็นเหตุเป็นปัจจัยถูกถีนะให้ถูกโกสัชชะเข้าครอบงำ เลยไม่อยาก เดินจงกรมถ้าความเพียรกล้าสมาธิหย่อนแค่นี้ ถ้าความเพียรนั้นกล้ากว่าสมาธิสมาธิหย่อน ลักษณะอย่างนี้จิตของผู้ปฏิบัติจะตกไปในฝ่ายอุทธัจจะ คือความฟุ้งซ่านและคิดมากเพราะว่าความเพียรนี่ก็อยู่ในฝักฝ่ายของอุทธัจจะ คนที่มีความเพียรมากเนี่ยชอบจะคิดมาก ความเพียรในที่นี้หมายถึงความเพียรภาคปฏิบัตินะไม่ใช่ความเพียรภาคปริยัติ ความเพียรภาคปริยัตินั้นเราต้องว่า วันนี้จะเดินถ้าจะเดินจงกรมเท่านั้นชั่วโมงเท่านั้นนาที วันนี้จะนั่งสมาธิเท่านั้นชั่วโมงเท่านั้นนาทีอะไรเท่านี้ นี่เป็นความเพียรในภาคปริยัติแต่ความเพียรในภาคปฏิบัตินี้เกิดขึ้นมาโดยอัตโนมัติเมื่อใดสติสัมปชัญญะของเราสมบูรณ์ ก็จะเป็นเหตุให้เกิดสมาธิ เมื่อสมาธิหย่อนความเพียรกล้าก็จะเป็นเหตุเป็นปัจจัยคิดมาก นั่งอยู่5 นาทีหรือเดินจงกรมอยู่5 นาทีคิดไปร้อยเรื่องพันเรื่องเหตุนั้นพึงปรับความเพียรและสมาธิให้สม่ำเสมอกัน สำหรับศรัทธากล้าปัญญาหย่อน สำหรับศรัทธากล้าปัญญาหย่อน ผู้ปฏิบัติจะเลื่อมใสในสิ่งที่ไม่ควรเลื่อมใส ลุ่มหลงในสิ่งที่ไม่ควรลุ่มหลง เราทั้งหลายสังเกตให้ว่าคนที่มีศรัทธากล้า มักจะ เลื่อมใสหรือเชื่อในสิ่งที่มีคนเชื่อ ดังพวกเราทั้งหลายเห็นอยู่ในทุกวันนี้เดี๋ยวเขามาบอกข่าวนั้นว่าอย่างโน้นข่าวนี้ว่าอย่างนี้ก็เกิดความเลื่อมใสขึ้นมา บางที ในสมัยนี้ก็ยังมีกันเยอะ แต่ว่าเห็น กบมี5 ขาอย่างนี้ก็พากันไปกราบไปไหว้ไปขอน้ำมนต์ไปขอเรียกของหวยแล้ว นี่ว่าศรัทธามากเกินไป หรือว่าเห็นปลาไหล มันมีสีทองก็เลื่อมใส ไปกราบไปไหว้แล้วก็ขอน้ำแช่ปลาไหลนั่นไปอาบไปกิน สิ่งทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้ถือว่าเป็น ผู้ศรัทธากล้าปัญญาหย่อนทั้งนั้น และนอกจากนี้เป็นตำรับตำยาอะไรที่เขาทำมาว่ายานี้สามารถแก้ได้ทุกอย่าง ถ้าเราเป็นผู้มีปัญญาก็จะเห็นทันทีว่ามันเป็นไปไม่ได้ ยาชนิดเดียวนั้นก็แก้โรคทุกอย่างนั้นเป็นไปไม่ได้ แต่ถ้าผู้มีศรัทธากล้าเชื่อทั้งหมด อะไรอะไรก็เชื่อหมด เขามีข่าว ออกมาที่โน้นบ้างที่นี้บ้างที่นั้นเขารักษาโรคนั้นหายที่นั้นเขารักษาโรคไตหายที่นั้นเขารักษาโรคนิ่วในไตหาย เขารักษาโรคนิ่วในกระเพาะหาย เขาไม่ต้องทำพิธีกรรมอะไรให้มากมาย เป็นแต่ว่าตั้งเครื่องสักการะขึ้นมาแล้วก็เป่าให้เป่าก็พ่น แล้วก็ดูด ให้มันออกมามันหายไปได้ อันนี้เราเป็นพวกศรัทธากล้าส่วนมากศรัทธาประเภทนี้เขาเรียกว่าศรัทธาอธิโมกข์เชื่ออย่างงมงาย เป็นศรัทธาวิปยุต เป็นความเชื่อที่ปราศจากปัญญา นอกจาก จะเชื่อในสิ่งที่เป็นคนเชื่อ แล้ว ก็ยังเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ลุ่มหลง ในสิ่งทั้งหลายทั้งปวงที่ประจบอยู่ศพข้อหน้า ดังที่พวกคนทั้งหลายลุ่มหลงกันอยู่ทุกวันนี้ ว่าพระเหล็กไหลมีเหล็กไหลตรงนั้นเหล็กไหลที่นี่ ยิงไม่ขวางยิงไม่เข้าฟันไม่ ถ่วง ยิงไม่ออกฟันไม่เข้าอะไรทำนองนี้ เรียกข่าวเกลียวกราวอยู่ทุกวันนี้ แล้วก็มีตำรวจคนหนึ่งไปหลงไหลใน เรื่องเหล็กไหลนี่แหละเอาไปลอง ยิงดู แต่ก่อนนั้นก็ หมายว่าเสียเงินไปแล้ว 400,000 บาทพอได้เงิน 400,000 บาทแล้วก็มาลองดู พอดีมาลองดูแล้วเหล็กไหลนั่นแต่กระจุยไปแต่ว่าชิ้นไหนเป็นชิ้นไหนเป็นไหนเป็นชิ้นไหน ช้ำใจเอาปืนยิงตัวเองตายเลยช้ำใจว่าเสียเงินตั้ง 400,000 ถูกเขาหลอกนี่แหละท่านทั้งหลาย ถ้าว่าคนที่มีศรัทธากล้าปัญญาหย่อนนี้ จะเลื่อมใสในสิ่งที่มีคนเลื่อมใสลุ่มหลงในสิ่งที่มีคนลุ่มหลง ส่วนมากพุทธศรัทธากล้าปัญญาหย่อนนี้มักจะตกไปในอัตตกิลมัฏฐานุโยค คือชอบทรมานตนให้ได้รับความลำบาก ด้วยอำนาจของโลภะ ดังที่เราทั้งหลายได้เห็นกันจะเป็นพระสงฆ์สามเณรและผู้ปฏิบัติก็ตาม คนที่มีศรัทธากล้า ย่อมจะตกไปในอัตตกิลมัฏฐานุโยค ดังที่ ปีพุทธศักราช 2515 ประพฤติปฏิบัติธรรมร่วมกันอยู่ในที่นี้ สมัยนั้นท่านอาจารย์พระครูปริยัติโสพลคือท่านพระอาจารย์มหามคาก็อยู่ที่นี่สมัยนั้นพระอาจารย์ทวีซึ่งเป็นคู่ปฏิบัติร่วมกัน ท่านเป็นมีสุทธศรัทธากล้า ทุกสิ่งทุกอย่างว่า ใจเด็ดเดี่ยวแล้วก็ใจและศรัทธากล้า เวลาประพฤติปฏิบัตินี่ไม่ชอบฉันเช้าฉันเพลชอบทรมานตน หลวงพ่อไปแนะนำ หยุดนะท่านพระอาจารย์ทวี ว่าเรื่องอย่างนี้หลวงพ่อเคยทำมาแล้ว ท่านนะทำที่หลังหลวงพ่อเมื่อก่อนนู้นหลวงพ่อเคย เรื่องอาหารนี่หลวงพ่อเคย อด7 วันหลวงพ่อก็เคยอด ไม่ฉันอาหาร15 วันหลวงพ่อก็เคยทำ แต่มันไม่ได้ประโยชน์อะไรมีหนำซ้ำจะเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เกิดโรคภัยไข้เจ็บ เป็นโรคประสาทความดันสูงโรคกระเพาะอะไรกีปาถะ หยุดซะถ้าจะหยุดก็หยุดซะ แต่ท่านก็ยังไม่เชื่อปฏิบัติอยู่ใกล้ๆกุฏิหลังนี่แหละเมื่อก่อน พอดีปฏิบัติไปปฏิบัติไปตอนเช้าขึ้นมา ตอนเช้าอ้าวพูดไม่รู้เรื่องแล้วใครไปถามก็มีแต่ยิ้มใครไปถามก็มีแต่ยิ้มใครไปถามก็มีแต่ยิ้ม ไม่พูดจาปราศัยเลย แล้วก็ลืมว่าใครเป็นใครลืมไปหมด ท่านพระอาจารย์พระครูปริยัติโสพลคือจันทร์มหามคานี่เป็นเพื่อนๆกัน ท่านก็ลืมว่าชื่อไม่รู้ว่าชื่อว่าอย่างไร เวลาจะเรียกท่านพระอาจารย์ พระครูปริยัติโสภณนี่พี่ได้จับที่ท้อง จับที่ท้องว่าท้องพุยพุยท้องพุยพุยแล้วก็รู้ว่า เป็นอาจารย์พระอาจารย์มหาอำคา นี่เราท่านทั้งหลายพวกอัตตกิลมัฏฐานโยคนี่สำคัญ นอกจากนี้ก็ท่านหลวงปู่ลิน ที่ศิษย์รุ่นเดียวกันนี่นะ หลวงปู่ลินก็บอกว่าผมจะปฏิบัติจริงๆหลวงพ่อว่า ผมจะเอามันดังผมจะปฏิบัติให้ดังเลย ก็เลยบอกว่าหลวงพ่อหลวงปู่ถ้ามันดัง ป้างป้างก็ดีอยู่ถ้ามัน ดังเหมือนกันกับเสียงปืนหรือเสียงลูกระเบิดนี่ก็ยังดีอยู่ แต่หลวงพ่อเกรงว่ามันจะดังป้าป้านั่นสิวะ ท่านก็ไม่ยอมปฏิบัติตาม ผลสุดท้ายตื่นเช้าชาวบ้านก็วิ่งมาหา หลวงพ่อหลวงพ่อว่าหลวงปู่ลินน่ะไม่รู้ว่าอะไร พูดก็ไม่พูดถามอย่างไรก็ไม่พูดมีแต่ยิ้มอยู่อย่างนั้นตลอดเวลา หลวงพ่อก็บอกว่า จัดการซะเอาเข้าโรงพยาบาล เอาโรงพยาบาลพระศรี รักษาโรคประสาทอาจารย์ทวีก็เหมือนกันหลวงปู่ลินก็เหมือนกันรักษาโรครักษาอยู่1 ปีแต่แล้วลูก1 ปีเศษๆนะยังหายมาแล้วก็ยังไม่ดีเท่าที่ควร อะไรอะไรต้องเรียนใหม่หมดนะโมตัสสะเรียนใหม่ พุทธังสรณังคัจฉามาเรียนใหม่ให้ศีล5ศีล8เรียนใหม่หมด เหมือนกับไม่ได้เรียนอะไรมา นี่แหละท่านทั้งหลายเวลาประพฤติปฏิบัติธรรมระวังให้มากเพราะพวกที่ศรัทธากล้า ปัญญาหย่อนนี้ ชอบจะทรมานตนตกไปในฝ่ายอัตตกิลมัฏฐานุโยค เพราะตกอยู่ในอำนาจของโลภะอยากได้มากอยากได้เกินไป ถ้าปัญญากล้าศรัทธาหย่อน มักจะตกไปในฝ่ายเกเรเยียวยาได้ยากบางทีเยียวยาไม่ได้เสียเลย คนที่มีปัญญามากคิดว่าจะดี บางทีก็ไม่ดีท่านทั้งหลาย แทนที่คนที่มาปัญญามากๆเนี่ยแทนที่ว่าจะดีจะดี แต่มันศรัทธาหย่อนเลยทำให้เสียไป เหมือนกันกับ ยาเหมือนกันกับ ยารักษาโรคนั้น ถ้ายาบางอย่างสมมติยากระตุ้นหัวใจ ทำให้หัวใจมันเดินสะดวกมันเดินคล่อง ทำให้ ร่างกายนั้น หายจากโรคภัยไข้เจ็บอะไรทำนองนี้แต่เวลาเอายาหัวใจนั้นเอายากระตุ้นหัวใจไปฉีดไปดื่มกินเข้าไป กับแพ้ยาประสาทไปยาหัวใจอย่างนี้มันไม่หมอก็ไม่รู้ว่าจะเยียวยาประเภท เยียวยาอย่างไร เพราะยานี้เวลาช็อกมาหรือว่าถูกกินนานแล้วถือว่าฉีดยาหรือกินยาหรือช็อกมา ต้องอาศัยกระตุ้นหัวใจ แต่พอเดียวยากระตุ้นหัวใจเข้าไปใส่กลับไปแพ้ยากระตุ้นหัวใจ หมอก็ไม่รู้ว่าจะเยียวยาโดยวิธีไหน โยมคนหนึ่งอยู่ข้างวัดเรานี่ แม่โยมแม่พรมนี่ เวลาฉีดยาที่ยิงยาอยากยาเป็นยาบำรุงยาวิตามินมันยาบำรุง แต่พอดียาฉีดยาวิตามินเข้าไปกับแพ้ยาวิตามิน ตาเหลือกขึ้นไป หมอก็งงไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรนี้แหละท่านทั้งหลายคนที่เป็นโรคแพ้ยาก็รักษายาก หรือคนที่มีปัญญากล้าศรัทธาหย่อน ก็สามารถจะเยียวยาได้ยากบางทีเยียวยาไม่ได้เสียเลย เวลาประพฤติปฏิบัติธรรม เห็นว่าอะไรอะไรก็สู้ตัวเองไม่ได้ครูบาอาจารย์ก็สู้ไม่ได้ คิดว่าตนเองได้บรรลุ ฌานบรรลุมรรคลำบได้มรรคได้ผลในนิพพานไปแล้ว เยียวยายาก อินทรีย์ห้าสมดุลกับสมาธิปัญญาสมดุลกับศรัทธา ย่อมจะเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ผู้ปฏิบัติได้บรรลุมรรคผลนิพพาน ที่นี่วิธีที่จะปฏิบัติให้อินทรีย์สมดุลกัน คือสมาธิกล้าความเพียรหย่อน ให้ลดสมาธิเพิ่มความเพียร คือหมายว่าถ้าสมาธิกล้าความเพียรหย่อน ให้ลดสมาธิเพิ่มความเพียร หลวงพ่อจะพูดเอาเฉพาะแนวทางของการปฏิบัติล้วนๆ เพราะคงจะบรรยายมากไปกว่านี้ไม่ได้ให้พิสดารไม่ได้จะขอพูดเอาย่อๆถ้าสมาธิกล้าความเพียรหย่อนลดสมาธิเพิ่มความเพียร โดยกำหนดบทบริกรรม กรรมฐานให้กว้างๆออกไป คือต้องเพิ่มความเพียรออกไปวิธีเพิ่มความเพียรคือเรากำหนดบทพระกรรมฐานกว้างๆไปกำหนดพองเนาะยุบเนาะนั่งเนาะถูกเนาะ ถูกที่โน้นที่นี่ไปเรื่อยถูกก้นย้อยข้างขวาก้นย้อยข้างซ้าย ถูกเข่าขวาถูกเข่าซ้ายถูกตาตุ่มขวาถูกตาตุ่มซ้ายขยายออกไปขยายไป กำหนดบทพระกรรมฐานกว้างๆออกไป ก็สามารถที่จะเพิ่มความเพียร แล้วก็ทำให้ความเพียรกับสมาธินั้นเท่าๆกันได้ ถ้าความเพียรกล้าที่นี่ ถ้าความเพียรกล้าสมาธิหย่อน ให้ลดความเพียรเพิ่มสมาธิ โดยกำหนดบริกรรม บทกรรมฐานให้สั้นลงไปสั้นลงไป เช่นเมื่อก่อนเรากำหนดพองเนาะยุบเนาะนั่งเนาะถูกเนาะไปเรื่อยๆทีนี้ พอดีความเพียรมันกล้าเกินไปทีนี้ความเป็นกล้าเกินไปการปฏิบัติมันไม่ได้ผล ลดความเพียรลง เพิ่มสมาธิ วิธีเพิ่มสมาธิที่นี่ ก็ ในทางปฏิบัติล้วนๆนะ เรา เพิ่มสมาธิขึ้นมา เพิ่มอย่างไร คือเราพยายามกำหนดบทพระกรรมฐานในสั้นลงไปสั้นลงไป เมื่อก่อนนั้นเรากำหนดพองเนาะยุบเนาะนั่งเนาะถูกเนาะไป ถูกคนย่อยข้างขวาของซ้ายตาตุ่มขวาตาตุ่มซ้าย เรา กำหนดเข้ามาสั้นๆพองเนาะยุบเนาะนั่งเนาะสมาธิยังไม่เพิ่มลด นั่งเนาะออกพองเนาะยุบหนอ กำหนดสองคำพองเนาะยุบหนอ พองหนอยุบหนอสองคำนี้ก็ยัง เพิ่มสมาธิยังไม่ได้ ก็ตัดเข้าไปเหลือตั้งแต่พองยุบ พองยุบพองยุบ ให้สั้นลงไปขนาดนี้มันยังไม่สามารถเพิ่มสมาธิให้สูงขึ้นได้เราอาจจะใช้ว่า รู้หนอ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 คำเดียว โดยจะกำหนดไว้ที่ท้องพองท้องยุบก็ได้ กำหนดที่ ลมมาที่ปลายจมูกลมหายใจก็ได้รู้หนอ รู้หนอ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 เข้าไป ก็จะสามารถเพิ่มสมาธิขึ้นมาได้ หรือว่ากำหนดอย่างนี้ไม่สะดวกเราก็กำหนดว่าคิดหนอ คิดหนอคิดหนอคิดหนอไปเมื่อเราทำอยู่อย่างนี้ปฏิบัติอย่างนี้ก็สามารถที่ จะเพิ่มสมาธิให้สูงขึ้นได้ ศรัทธาถ้าศรัทธากล้าปัญญาหย่อนแค่นี้ เราลดโดยวิธีที่ สำรวจตัวเองว่าเราคิดอย่างไรศรัทธาจึงกล้าถึงขนาดนี้ เราก็จะรู้ทันทีเราคิดอย่างนี้เมื่อตะกี้นี้เราคิด ไปถึงว่าพระพุทธเจ้ามีคุณอย่างโน้นอย่างนี้หรือว่าพระธรรมมีคุณอย่างโน้นอย่างนี้พระอริยสงฆ์มีคุณอย่างนั้นอย่างนี้เลยทำให้เกิดศรัทธากล้าขึ้นมา เราก็พยายามอย่าคิดอย่างนั้นอีกหรือว่าเวลาเราฟังพระท่านสวดมนต์ทำวัดเช้าทำวัดเย็น เราฟังไปฟังไปทำส่งจิตส่งใจไปตามบทที่สวดรูปังอนิจจังรูปไม่เที่ยงเวทนาอนิจจาเวทนาไม่เที่ยงสัญญาอนิจจาสัญญาไม่เที่ยงสังขารานิจจาสังขารไม่เที่ยงรูปังอนัตตารูปไม่ใช่ตัวตน เราฟังพอดีเกิดฟังเนี่ยมันศรัทธามันเกิดขึ้นมา จนเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ปีติมันเกิดพร้อม เมื่อเป็นเช่นนี้บางทีน้ำตาไหลบางทีร้องไห้โฮโฮขึ้นมา เพราะอำนาจศรัทธากล้าปัญญาหย่อน เบตินั้นมีโอกาสเข้าไปสนับสนุนศรัทธานั้น แสดงอาการขึ้นมา เห็นนั้นนะท่านทั้งหลายเมื่อลักษณะอย่างนี้เกิดขึ้น ก็ให้เพิ่มให้ลดศรัทธาลงเพิ่มปัญญาขึ้น โดยที่เราคิดว่าเราคิดอย่างไรเราภาวนาอย่างไรเราพิจารณาอย่างไร ศรัทธาจึงกล้าถึงขนาดนี้เมื่อรู้แล้วพยายามลดศรัทธาลงไป ถ้าปัญญากล้าศรัทธาหย่อนที่นี่ ก็ให้ลดปัญญาแล้วก็ให้ลดปัญญาลงไป เพิ่มศรัทธาให้สูงขึ้นโดยที่เราพิจารณาว่าเราพิจารณาอย่างไร เราคิดอย่างไรเราตั้งใจอย่างไรปัญญาจึงเกิดขึ้นมาจนทำให้การปฏิบัตินั้นย่อหย่อน เราคิดไปคิดไปก็จะรู้เอง คือในขณะที่ปัญญาของเรามันกล้าถึงที่ จนบางทีไม่เชื่อใครเลย มานักเข้านักเข้า อะไร กำหนดบทพระกรรมฐานก็ไม่อะไรได้ก็ไม่มีตัวมีตนเลย ทำบุญก็ไม่ได้บุญทำบาปก็ได้บาป ใส่บาตรใส่อะไรไม่ยอมใส่ เป็นขั้นปรมัตถ์ไปหมดโดยที่ไม่ ลืมเราขั้นปรมัตถ์เราจะถือขนาดไหนอย่างไร มันกล้าจนเกินไปจนกล้าจนทำให้เสีย เมื่อเป็นเช่นนี้เราก็ พิจารณาว่า เราต้องคิดว่าเราพิจารณาอย่างไรเราคิดอย่างไร เราตั้งใจอย่างไรปัญญาจึงเกิดขึ้นมาก จนทำให้การปฏิบัติของเรานั้นย่อหย่อน สำหรับสติ และสำหรับสติให้อยู่กลางๆคอยประคับประคองสมาธิ กับปัญญาให้สม่ำเสมอกัน ให้ความเพียร ให้ความเพียรกับสมาธิสม่ำเสมอกัน สติมากเท่าไร ยิ่งดี เพราะการเจริญวิปัสสนาต้องการสติมากที่สุด อุปมาเหมือนกันกับเกลือในรสอาหาร หรือพระราชาต้องการผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ เมื่ออินทรีย์ห้าสมดุลกันเมื่อใดเมื่อนั้นขณะนั้น ย่อมได้บรรลุสมาธิสมาบัติมรรคผลมรรคนิพพานตามบุญญาธิการที่เราได้สร้างสมอารมณ์มานี่แหละท่านลักษณะและวิธีที่จะทำให้การปฏิบัติธรรมของเรานั้นได้บรรลุอริยมรรคผล แต่สมาธิสมาบัตินั้นก็คือพยายามปรับอินทรีย์ทั้งห้าประการดังกล่าวมาแล้วข้างต้นให้สม่ำเสมอกันคือให้ศรัทธากับปัญญาเท่าเท่ากันให้สมาธิกับความเพียรให้เท่าเท่ากัน สำหรับสตินั้นก็ค่อยประคับประคอง อินทรีย์ทั้งสี่ที่เหลือให้เสมอกัน เอาละท่านทั้งหลายหลวงพ่อได้น้อมนำเอาเรื่องอินทรีย์ห้าประการมาบรรยายถวายความรู้ และประกอบการปฏิบัติของท่านทั้งหลายก็เห็นว่าพอสมควรแก่เวลา ในท้ายสุดนี้ ขออานุภาพคุณพระพุทธเจ้า พระธรรมพระสงฆ์พร้อมทั้งอำนาจบารมีธรรมที่หลวงพ่อได้สร้างสมอารมณ์มา ขอจงได้เป็นตบะเดชะเป็นพลวปัจจัยท่านทั้งหลายได้บรรลุสมาธิสมาบัติวิชาปฏิสัมภิทาปัญญา อริยมรรคผลถึงฝั่งคือพระมัตตมหานฤพานด้วยกันจงทุกท่านทุกท่านเทอญ อหังสุขิโตโหมิ ขอให้ข้าพเจ้า จงถึงสุข นิราศทุกข์ ไม่มีเวร ไม่มีภัย ไม่มีความเบียดเบียน ไม่มีความเดือดร้อน ไม่มีความลำบาก มีความสุข รักษาตนอยู่เถิดสัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง จงเป็นผู้ไม่มีเวร ไม่มีภัย ไม่มีความเบียดเบียน ไม่มีความเดือดร้อน ไม่มีความลำบาก มีความสุข รักษาตนอยู่เถิด ข้าพระเจ้าขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ที่ได้บำเพ็ญมาแล้วนี้ ให้แก่บิดามารดา ครูประชาจารย์ ญาติสนิทมิตรสหาย ตลอดท่านผู้มีอุปการะคุณทั้งหลาย เจ้ากรรมนายเวร มนุษย์ อมนุษย์ อบายศาสตร์ เทวดามารพรหม พญายมราช และนายนิรยบาลทั้งหลาย ถ้าตกทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์ ถ้ามีความสุขขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ด้วยบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญมาแล้วนี้ มีการให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนาเป็นต้น ขอจงได้เป็นพลวปัจจัย เป็นอุปนิสัยตามส่ง ให้เกิดปัญญาญาณ บรรลุฌานสมาบัติ ผลสมาบัติ นิโรธสมาบัติ วิชชาสาม ปฏิสัมภิทาญาณสี่ อภิญญาหก ได้บรรลุมรรคผลพระนิพพาน ทั้งในชาตินี้และชาติหน้า ตลอดชาติอย่างยิ่ง จนถึงความพ้นทุกข์ คือพระนิพพานเทอญ